วันนี้เราไม่ได้มาทำ vlog หรือเข้าครัวทำกับข้าวนะคะ แต่เราจะมาสอนการทำ thumbnail การ create ฟอนต์น่ารักน่ารักกันค่ะ ซึ่งโปรแกรมที่เราใช้นะคะคือ Adobe Illustrator ค่ะ ใช้คำสั่ง Font Tool นะคะ พิมพ์ตัวอักษรแล้วก็เลือกฟอนต์ตามต้องการเลยค่ะ ฟอนต์น่ารักน่ารักเลย Type Tool นะคะ เป็นคำสั่งที่ช่วยให้เราเลือกปรับแต่งตัวอักษรแต่ละตัวเอียงย่อขยายได้เลย คลิกขวานะคะ เลือก Create Outline นะคะ เพื่อเป็นการล็อก wording ค่ะ ก็จะ Copy ประโยคไว้นะคะ กด Command บวก C หนึ่งครั้งค่ะคำสั่ง Object ค่ะ Path แล้วก็เลือก Offset Path ขึ้นมาค่ะ เลือก Offset สักยี่สิบ ค่ะ แล้วก็จอยเป็นราวนะคะ รอบๆขอบจุดตัดจะได้ไม่เป็นเหลี่ยม ขอบของฟอนต์ก็จะหนาขึ้นเนาะ คล้ายๆเราเพิ่ม stroke นั่นแหละ ใช้ชุดคำสั่งนะคะ Pathfinder รวมวัตถุที่แยกกันเป็นชิ้นๆนี้เพื่อจะทำงานง่ายขึ้น แล้วเรากด Command F หนึ่งครั้งค่ะ เพื่อเลือกเอา wording ที่เรา Copy ไว้มาวางที่จุดเดิม ปกตินะคะ กราฟิกเขาจะใช้ stroke ค่ะ เพื่อทำงานแบบนี้ เพื่อเลือกให้ประโยคที่อยู่ด้านล่างเส้นหนาขึ้น และมันสามารถแก้ไข wording ได้ด้วย อันนี้พี่จะก๊อปคำมาแต่งเพิ่มนิดนึงค่ะ ให้มันมีลักษณะเงาด้านล่าง ด้วยคำสั่ง Pathfinder Vivid ตัดคำบางส่วนทิ้ง แล้วเสร็จแล้วก็ไปวางในประโยคด้านล่างเหมือนเดิม ปรับแต่งสีให้มันต่างกัน แล้วก็ใส่เงาขาวๆนิดนึงสรุปเครื่องมือที่เราใช้กันในวันนี้นะคะ อย่างแรกคือการ Copy Copy แล้ววางที่จุดเดิมให้เลือก Command C เพื่อ Copy วางจุดเดิมให้เลือก Command F เพื่อแปะลงไปในจุดเดิมค่ะ จะเห็นว่าพี่ก๊อป wording ไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยเพิ่มขอบหนาๆ แล้วค่อยกดวาง wording ในจุดเดิม ขอบหนาๆของ wording ในวันนี้ที่พี่สอนนะคะ เราใช้คำสั่ง Offset Path นะคะ เลือกที่ Object Offset Path ค่ะ เพื่อสร้างขอบนอกของข้อความค่ะ เพื่อเพิ่มมิติให้กับคำ wording ของเรานั่นเอง และคำสั่งที่เรารวมวัตถุ แยกวัตถุ ตัดวัตถุก็คือ Pathfinder เราใช้ Vivid ในการตัด เราใช้ Unit ในการรวม ให้นำเอา Object ที่เราเลือกไว้นั้นนะคะ มารวมเป็นเชฟเดียวกัน เช่นเวลาเรากดสร้างขอบข้อความขึ้นมาเนาะ มันก็จะสร้างเป็นคำๆแยกกันมา เราอยากให้ทุกคำมารวมกัน ก็ใช้ชุดคำสั่ง Pathfinder นี่แหละ ส่วนชุดคำสั่ง Flatten Transparency นะคะ เป็นคำสั่งที่เวลาเราสร้างชิ้นงานขึ้นมาเนาะ มันจะมี stroke ในชิ้นงาน สังเกตไหมเวลาที่เราย่องานลง แล้วเส้นขอบเนี่ยมันจะหนาขึ้น แต่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็นำไปแต่งภาพปกกันเลย อาจจะ Copy นะคะ ไปแปะที่ Photoshop หรือ Save As ออกไปเป็น พี เอ็น จี File ที่ไม่มีพื้นหลังอะเนาะ แล้วก็จะทำใน Illustrator นี้ก็ได้ แต่พี่ชอบทำใน Photoshop มากกว่า เพื่อที่จะตกแต่งภาพเพิ่มขึ้นได้ด้วย ก็เลือกที่กราฟิกทั้งหมดนะคะ แล้วก็กด Copy แล้วก็ไปแปะลงใน Photoshop เลย วิธีต่อไปนะคะ เราจะทำให้ตัวอักษรอยู่บนเส้นผ่า โดยเราจะใช้คำสั่ง Pen Tool นะคะ ลากเส้นผ่าขึ้นมา ให้เป็นโค้งๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็กด Type Tool นำเมาส์ไปวางที่เส้นค่ะ แล้วก็พิมพ์ตัวอักษรได้เลย Wording ของเรามันก็จะล้อไปตามเส้นผ่าที่เราลากไว้ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็คลิกขวา Create Outline Lock Font ไปเลยค่ะ พี่มีแจก For Food Illustrate ด้วยนะคะ อย่าลืมกดลิงก์นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดไปใช้กันได้เลย พี่จะใส่ลิงก์ไว้ใน description นะคะ และอย่าลืมนะคะ กดให้กำลังใจ กดแจ้งเตือน กดติดตามบ้านพี่ๆด้วยนะ เดี๋ยวพวกเราจะวาดการ์ตูนน่ารักน่ารักมาแจกเรื่อยๆเลย